อัปเดตให้ดูค่ะ อันนี้เชอรี่ป่านะคะ ที่เราเคยถ่ายให้ดูเนาะตอนที่มันเป็นดอกอะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ สุกแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะหวานมากเลยนะคะ อันเนี้ยที่เราขุดมาปลูกนะคะ อันเนี้ยเป็นเชอรี่ป่าก็จริงแต่ว่ามันอยู่โน่นอยู่ขอบชายป่านะคะ เราก็เลยขุดมาปลูกนะคะ ได้ผลผลิตดีเลยค่ะ ต้นนี้เพิ่งจะประมาณสัก2 ปีนะคะ เพราะตอนที่ขุดมานะยังต้นเล็กๆอยู่นะคะ แต่ว่ามันเหมือนมันจะไม่สบายนะคะ ดูมดมาทำรังนะคะ เราจะต้องมาจัดการช่วยเหลือมันเนาะ นี่ค่ะลูกมัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว ดูต้นไม่ใหญ่นะคะ ประมาณนี้ ต้นนั้นก็มีลูกแล้วค่ะ ติดลูกละ เพิ่งจะเห็นผลผลิตปีนี้นะคะ เพิ่งจะเห็นผลผลิตปีนี้ ปีที่แล้วก็ยังไม่ติดลูกเนาะเนี่ยค่ะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เกิดเองตามธรรมชาติเวลานำมาปลูกอะค่ะ มันง่ายในการรักษาหรือเติบโตนะคะ แต่ถ้าเราซื้อมาปลูกเนี่ยยากมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเก็บเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เนาะ วันนี้ภารกิจของเราก็คือเก็บเชอรี่ค่ะ ว่าจะไปเก็บเชอรี่ป่าก่อนนะคะ ที่จะใช้ทำเหล้าเพราะว่ามันสุกเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินลงไปนะคะ วันนี้ไม่ค่อยแดดจัดสักเท่าไหร่ไม่เพราะว่ามันมีนั่นค่ะ มันมีฝนนะคะเมื่อวาน มันมีฝนเมื่อวานค่ะ อากาศโอเคเลยค่ะ ไม่ร้อนเกินไปเนาะ ขนาดแต่ก่อนนะคะ สมัย10 ปีที่แล้วที่ดิฉันมาอยู่เนาะสวนเราเนี่ย อยู่ท้ายสุดแล้วจะเงียบสุดแล้ว แล้วก็จะมีบ้านหลังหนึ่งถัดของเราไป ตอนเนี้ยทุกคนเริ่มมาซื้อที่ใกล้ๆ ถัดๆลงไปข้างล่างนะคะ เริ่มมีผู้คนเยอะมากขึ้น อันนี้ก็ต้องเก็บนะคะ ที่เราให้ดูเมื่อวานเนาะ เพราะว่าเชอรี่ก็ มีลูก เยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะที่เห็น เป็นลูกๆอยู่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ มันเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ มันจะต้อง เอามือรองนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ที่เราจะเก็บก็คือต้นใหญ่ต้นนี้ค่ะ ที่กิ่งมันออกมาตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ กระป๋องแล้วก็ บันไดนะคะ บันไดที่ใช้เก็บเนาะ สุกเต็มที่แล้วค่ะ แสดงว่านกมันต้องไปกินฝั่งอื่นก่อนแน่เลย มันก็เลยยังแบบเหลือเยอะอยู่ฝั่งเรานะคะ อุ้ย เนี่ยค่ะ บันไดนะคะ ที่เราจะใช้ ขึ้นไปนะคะ ถ้าจะเข้าไปที่ต้นมันก็ต้องเอาบันไดอีกตัวหนึ่งนะคะ ขึ้นไป อีกขั้นหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังพอแบบยื้อได้แบบนี้นะคะ ถือว่าปีนี้ดกกว่าทุกปีที่เคยเห็นมาเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ได้กินแล้ว เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยมันอยู่ที่ว่า บางช่วงนะคะ ช่วงที่มันออกดอกเหมือนแบบ อากาศมัน ไม่ปกติอะค่ะ คือมันออกดอกแล้วยังมีหิมะนะคะ หลงฤดูอะมา ตกลงมาแล้วก็ชะล้างเกสรมันก็ไม่ได้ผลผลิตเนาะ มันก็ปีนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นเชอร์รี่เล็กเชอร์รี่ป่าหรือเชอร์รี่ที่เขาปลูกค่ะ ก็ผลผลิตไม่ดีราคาก็แพง ผลไม้ก็แพงเนาะ แต่ว่าปีนี้เนี่ย หิมะมันตกต้องตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็ไม่หลงฤดูเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ แต่ดิฉันน่ะชอบเชอร์รี่นี้มากเลย เพราะว่า มันหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ คือหวานมากกว่าเปรี้ยวนั่นแหละ แต่ว่า แล้วเวลามันเอาไปทำแยมทำเหล้าทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติมันดีค่ะ ดี มันรสชาติแตกต่างจากเชอร์รี่ที่เราปลูกกันนะคะ เนาะ ถ้าเราเก็บได้เราก็ จะ ถ่ายให้ดูนะคะ ว่าได้เยอะขนาดไหน แต่ว่าวันนี้คงเก็บ ได้ ไม่หมดนะคะ ต้องเก็บพรุ่งนี้ต่อเนาะ ผลไม้แบบนี้ก็เลี้ยงนกเลี้ยงหนูไปด้วยค่ะ เพราะว่า พวกสัตว์ต่างๆเนาะมันก็ อยู่กับมนุษย์เรามันก็กินพวกนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะว่า ได้เยอะขนาดไหนนะคะ
Sap. You like pain, see? Pain.
Yeah. How is this?
Sweet.
<laughs> It's good harvest, huh, this year.
ครับ
ต้นไม่ใหญ่อะค่ะ ดูต้นมัน พอแบบยื้อได้ค่ะ แต่ว่าถ้าสูงๆก็ต้อง ใช้บันไดขึ้นไปเก็บเนาะค่ะ
Very sad.
อือฮึ
Eat.
Thank you. First name.
It's not water.
ได้มาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณ 3 กิโลค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นต้นใหญ่นะคะ เก็บ ที่อยู่ตามกิ่งมันข้างนอกเนาะ ลูกเล็กมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เท่ากับนิ้วก้อยเราเนี่ยค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ก็เลยเก็บได้เยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าต้องไปเก็บอีกนะคะ ลูกเล็กๆเองค่ะ ดู ดู ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะใส่ โอ้ หกออกมาข้างนอก เราจะเอาน้ำตาลนะคะ เอาน้ำตาลใส่ หมักนะคะ เป็นการหมัก
Put sugar.
หนู นี่ค่ะ ใส่ถังนี้ต้องไปเก็บมาเพิ่มนะคะ เพราะว่ายังไม่หมดเนาะ ต้องใส่น้ำตาลเป็นชั้นๆไปค่ะ เอาเชอร์รี่ลงแล้วก็ใส่น้ำตาลลง นี่ค่ะ Only half ประมาณครึ่งกิโลนะคะ แล้วเราไปเก็บมาใหม่แล้วก็ใส่เชอร์รี่อีกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลอีกทำเป็นชั้นๆๆไปนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันป้องกัน ต้องใส่น้ำตาลลงไป แบบนี้เพื่อให้แบบมันซึมได้ดีอะค่ะ แล้วก็ เวลาเก็บมาต้องใส่เลย เพราะว่าป้องกันการเน่าของเชอร์รี่ค่ะ หลังจากนั้นจะต้องมี หมักไปสัก น่าจะประมาณสักกี่อาทิตย์ค่ะ แล้วก็เอาเหล้า 95 ดีกรีมาใส่นะคะ เราจะไปเก็บเชอร์รี่เปรี้ยวนะคะ เอามาหมักผสมรวมกับ เชอร์รี่ป่าที่เราเก็บมา หมักเหล้านะคะ หมักเหล้าเชอร์รี่ ถ้ามันสุกอะค่ะ มันแค่แบบ จับที่ขั้วมันนะคะ มันก็จะหลุดเลยนะคะ ต้องเอาขั้วมันออกนะคะ ต้องเอาแต่ลูกมันเนาะ No no.
Yeah.
ต้นเล็กเห็นไหมคะ ต้นไม่ได้ใหญ่เนาะ แต่ว่าต้นนี้ได้ผลผลิตได้ติดลูกหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็ มันเปรี้ยวมากเลยนะคะ ทีนี้มันก็เลย นกมันก็เลยแบบไม่มากินเนาะ ต้นนี้ยืนก็เก็บได้แล้วนะคะ เพราะว่า ต้นมันเตี้ยนะคะ ความเปรี้ยวระดับ10เต็ม10นะคะ เปรี้ยวมากเลย เนี่ยค่ะ อันเนี้ยที่เห็นเขาจะเอาไปดองนะคะ เอาไปดองแบบ ที่กิ่งติดไปกับกิ่งมันนะคะ เวลาเราเห็นเขาประดับตามค็อกเทลอะค่ะ เขาจะแบบ ทำแบบนี้ค่ะ ที่มันมีกิ่งมันด้วย ก้านมันเนาะ ขั้วมันนะคะ นะคะ เขาจะไปทำแบบนี้เนาะ
Wow, very good.
Sour ฮะ
It's well done.
อือฮึ มาเก็บเชอรี่กันค่ะ
Sour cherry.
เชอรี่เปรี้ยว <laughs> มันเปรี้ยวจนแบบมัน <laughs> มันเปรี้ยวจนมันพูดไม่แบบไม่ชัดแล้วค่ะ มันเปรี้ยวมากเลยค่ะ
Good for liquor. Good for liquor. Yeah.
เดี๋ยวว่ามันเหมาะสำหรับในการทำ เหล้าค่ะ
What group?
หนึ่งต้นค่ะที่เราเก็บเนาะ เหมือนลูก มะเขือเทศ <laughs> มะเขือเทศเชอรี่ เหมือนมะเขือเทศเชอรี่เลยค่ะ หมักใส่ถังแบบนี้นะคะ ถังเนี่ยประมาณ30ลิตรนะคะ แต่ว่า เชอรี่ประมาณ20นะคะ20กิโล นี่ค่ะ เชอรี่นะคะ เชอรี่หมักกับน้ำตาลนะคะ เชอรี่ประมาณ20กิโล น้ำตาล4โลนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะให้มันรสชาติมันหวานแล้วก็ เหล้ามัน เขาเรียกว่าอะไรคะ ที่แบบ รสชาติมันเข้มข้นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เนาะ นี่คือเหล้าขาวนะคะ96ดีกรีนะคะ ตีเป็น 1 200 200 8 2 16 ประมาณขวดละ ถ้าตีเป็น8บาท 1เลเท่ากับ8บาท 8 2 16 ก็เกือบ 1,600อะค่ะ เกือบ 1,600 เนาะ ถ้าตีเป็น8บาทถ้วนนะคะ ก็ 1,600 เนาะ เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันขวดละ200เลแหละ เอาง่ายๆ เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่ ประมาณไม่กี่สตางค์ก็ถึง200เลอะค่ะนะคะ หมายถึงว่าไม่กี่สตางค์ <laughs> ไม่ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็สตางค์เนาะ นี่แหละค่ะ ก็96ดีกรีเขาเห็นไหมคะ แอลกอฮอล์ อันนี้เอามาผสมกับพวกพรุนหรือว่าเหล้าพรุน เหล้าเชอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ